อยากรวยก็คิดแบบที่คนรวยคิด อยากสำเร็จก็คิดแบบคนที่สำเร็จคิด นี่คือหนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่ล้ำค่าจากมหาเศรษฐีลีกาซิง พี่ตูนขอนำมาฝากคนสำเร็จทุกคนค่ะ คนสำเร็จจะเคลื่อนไหวอย่างทรงพลัง คนสำเร็จมีเป้าหมายความฝัน คนสำเร็จเชื่อมั่นในตัวเอง คนสำเร็จเขาจะทำทั้งทั้งที่กลัว คนสำเร็จถือเอาคำพูดดูถูกเป็นแรงผลักดันให้ไปสำเร็จ คนสำเร็จเป็นคนกล้าคิดและลงมือทำทันที คนสำเร็จทนทานต่อการพิสูจน์ คนสำเร็จคิดบวกแม้สถานการณ์ข้างหน้าแทบจะหาแนวบวกไม่ได้ แต่เขาก็ยังหาเจอ คนสำเร็จจะมีกลยุทธ์แผนหนึ่งแผนสองตลอดเส้นทาง คนสำเร็จจะพาตัวเองไปที่สูงขึ้น พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณสมบัติทั้งหมดคือการประกอบร่างของคนสำเร็จ คนสำเร็จที่ฟังอยู่คงจะยิ้มชอบใจ เพราะคุณมีครบทุกองค์ประกอบสำคัญแล้ว หากมีข้อไหนที่อยากแนะนำเพิ่มเติม พ